สบายดีพี่น้องมาพบกับเกียงสาวลาวอีกแล้ว มากินข้าวพี่น้อง พอนาเป็นกินอย่างอย่างเดียวนะเกียงสาวลาวอันนี้เกียงผัดอ่า ผัดมักถั่วผักยาวพี่น้องใส่พริกแกงใส่หมูสามชั้นจ้า ของมักเกียงเลยล่ะหมูสามชั้นน่ะ อันนี้ซื้อเอาพี่น้อง เกียงบ่ได้ผัด อันนี้ผัดปลาดุกผัดปลาดุกใส่พริกแกงคือกันพี่น้อง มาวันนี้กินข้าวเจ้าพี่น้องคิดอยากกินข้าวเจ้า แซ่บๆคือเก่าพี่น้องกินสองคนอัน กับตากล้องว่าซั่น มามาจ้าแซ่บๆนัวก่อนสิกินกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกียงนำในเด้อจ้าที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของเกียงเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดมากระดิ่งนำเด้อพี่น้อง กินกินกินบาดนี้บ่หลายยายห่าง หิวแล้วจ้า มาเด้อพี่น้อง เนี่ย ฟังเพลงไปนำพี่น้อง <laughs> เกียงบ่ได้เปิดดอกคนอื่นเปิด มามาพี่น้อง อืม นี่ข้าวเจ้า อืม แบบอืม เราจะกินลำนอกมาเลย เออหลายๆพี่น้อง ไม่ใช่ข้าวไปแข็งเนาะ อืม ไม่แสบเลยพี่น้อง ไปพริกแกงเด้อ เขาหุงเองฮะสิแซ่บเนาะ มันจะแบบว่านอน เขาสวยซื้อเขามาพี่น้องเขาเจ้า มันจะแข็งอย่างน้อย อืม ผัดปลาดุกอัน ใส่พริกแกงผัดแห้งๆพี่น้องแซ่บ มาเด้อพี่น้องสุขุสุขคน เอิ้นแล้วเอิ้นอีกเด้ จริงๆนะอาจารย์ ที่อันตั้งชื่อช่องเนาะแซ่บนัวครัวอีนางเกียงว่าซั่น เพื่อนเพจเนาะพี่น้อง <laughs> บ่แน่มื้อหน้าอาจสิเปลี่ยนเนาะ ว่ากินกินซุมื้อ บ่ได้ไปไสพี่น้อง กินกินอันนี้คือตำบักหุ่ง อาหารหลัก ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ นี่แนวตำ ตำแตงตำถั่วว่าซั่นน่ะเนาะ สไตล์บ้านๆนะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไส ไปตลาดก็ บ่กล้าไปดูพี่น้อง เฮ้ยในทุ่มหนึ่งก็เงียบเหงาพี่น้องแถวตลาดเลย ไม่มีคนย่าง เข้าบ้านกันเบิด
ก่อนมา
เมื่อเราใหญ่ครับ เมื่อหนา แซ่บพี่น้อง ผัดแบบสไตล์เชียงเลยเลย
ใส่ปลาแดกมัน
บ่บ่ใส่ผัดเอาบ่ใส่ปลาแดก แต่ใส่หยังก็ใส่ว่าซั่น มันอ่อนดีมันบ่แข็ง อืม ร้านผัดผักบุ้งมันมันหลายพอเนาะ บุ้งแกงก็ เด็ดมาจากสวนข้างบน ได้กำ อ่อนดีอยู่ ผักกาดเขียวงามงาม ไปทอดลงมากิน มันกินกับลาบแซ่บ ต้นมันหน่อยๆไปน้องยังไม่ได้ขยายออก คือมันแย่งกันใหญ่นะ มันตีบ
มาเฮ็ดจุเด้อ
อืม เลือดจุกไปแซ่บ กระป่น มันอ่อน มันไม่เป็นผักกาดขาว เป็นผักกาดเขียว แต่มันเขียนบอกไว้ในช่องผักกาดขาว สองเถื่อเลยเด้ โดนก็เจ้าหลอก เอามาหวานผักกาดเขียวเด้ กาดมันขาวอยู่ ใบมันหาม มันไม่ผักกาดขาว อืม แซ่บๆพี่น้อง ไปเลยแล้วพี่น้อง อย่าอย่ามันยาวเพิ่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกียงสาวลาวนำเด้อพี่น้องหักพี่น้องสุขุสุขคนเด้อจ้า สบายดีบ๊ายบาย